อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการสมัครเว็บ AIYELLOW การสมัครนะครับเราจะดูได้สองแบบคือมันจะมีคลิปวิดีโอที่ผมทำอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นทางเพจ Web Engine อีกหนึ่งอันคือให้เราคลิกตรง Job สมัครสมาชิกอ่าจะไปหน้าแนะนำการสมัครให้ครับแต่บางคนไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูวิดีโอได้ครับ
นั่งยิ้มลำพัง
อ่าครับลิงก์นี้นะครับ
หัวเราะลำพัง
อ่าแล้วเราก็
ชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ด้านล่างครับปุ่มร่วมงานกับเรา คลิกครับ
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริง
อ่าตรงนี้ให้กรอกข้อมูลตามเป็นจริงนะครับผม
เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
เดี๋ยวผมกรอกอ่ะ อ่าครับผมแล้วก็อีเมลเป็นอีเมลที่สามารถใช้ได้จริง
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาที
ในส่วนนี้ให้เลือกของจังหวัดของเรานะครับผม
เข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
จังหวัดที่เราอยู่ อ่าครับผมสำหรับที่เรากรอกข้อมูลในนี้เสร็จหมดแล้วให้เรากดสมัครสมาชิก
ใจ
แล้วให้กลับไปเช็คอีเมลของท่านอย่างผมใช้เป็นอันนี้ผมใช้เป็น Hotmail ครับก็เข้าไปเช็คที่ Hotmail ใครใช้ Gmail ก็ใช้ Gmail เข้าไปเช็คกัน
แค่ไหนหยุดจะหยุดกับความรัก
อ่าครับจะอยู่ในถังขยะนะนี่นี่
จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ยืนยันสวัสดีเออครับผมก็ให้เข้าตามลิงก์นี้นะครับผมคือเราต้องก๊อปแล้วก๊อปไว้นะครับแล้วก็เอาไปไว้ใน ยู อาร์ แอล เพื่อยืนยันครับแล้วก็จะมีการสมัครสมาชิกเป็นข้อมูลข้อมูลหลักของเราอีกหนึ่งรอบ
ฉัน
หลังจากที่เรายืนยันแล้ว
นั้นรู้ทันทีและรักทันที
อ่าครับผม อันนี้สำหรับคนไทยนะครับ
ความโชคดี
ประเภทเอกสารเนี่ยให้เราเลือกคำว่า ไอ ดี
มา
แล้วก็เป็นเลขบัตรประชาชนของเรา
พบกับเธอ
แล้วก็เป็นลิงก์ที่เราจะให้คนมาสมัครต่อนะครับผม
ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา
password นี่ กรอกเลยครับ
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
เขต
แต่วินาที
ที่อยู่ ไปรษณีย์
มีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
ที่อยู่ก็ให้ใส่เป็นบ้านเลขที่เรานะครับ
เธอเปิดหัวใจ
แล้วก็ ตามด้วยอย่างอื่นในภาษาอังกฤษนะครับรหัสไปรษณีย์ก็รหัสเขตของท่าน
ชีวิต
หมายเลขโทรศัพท์ก็เบอร์บ้านในเบอร์บ้าน
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มือถือก็
หยุดจะหยุดกับความ
ครับผม เสร็จแล้วให้เรากดยืนยันตรงนี้แล้วก็
หยุดอยู่กับเธอ
กดอีกอ่ะเรามาดูพอสมัครเสร็จปุ๊บจะมีลิงก์
คน
Welcome ที่เมลอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็เราก็จะได้หน้านี้มาพอเรามาหน้านี้ปุ๊บนะครับผมอย่างแรกเราต้องทำเลยคือไปดูที่เมนู Pay per click อ่าเข้าไปแล้วก็ Profile Setup ให้เราใส่ข้อมูลตามความจริงนะครับผม
หยุดจะหยุดกับชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะ
ใส่ข้อมูลตามความเป็นจริงนะ
สักแค่ไหน
แล้วก็ วันเกิดเพศ
จะหยุดกับความรัก
แล้วก็กดอัปเดตข้อมูลไป ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถทำงานได้ ใช่ แล้วก็ สามารถเริ่มทำงานได้เลยครับ เสร็จสิ้นการสมัครครับผม